สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับ มาพบกับดอลลาร์มื้อนี้วันที่ 3 มิถุนายน พ.ศ. 2567 นะครับผม คลิปนี้นะครับ ดอลลาร์มีตัวเลขแนวทางของพระอาจารย์วัดป่านะครับ มานำเสนอให้พี่ให้น้องให้ท่านผู้ชมได้เบิ่งได้ชมกันนะครับผม FC หลายท่านอาจจะโชคดีในวันที่ 1 มิถุนายนนะพี่น้องเนาะนะครับ หลายท่านอาจจะบ่ถืกนะครับ ผู้ใดโชคดีก็แสดงความดีใจนำนะครับผม ผู้ใดบ่ถืกนะครับ งวดวันที่ 16 มิถุนายนเฮาก็มาลุ้นกันต่อ มาลุ้นกันใหม่พี่น้องนะครับผม บ่ต้องเสียเวลานะครับ เดี๋ยวเฮาสิมาเบิ่งแนวทางของพระอาจารย์วัดป่ากันนะครับ เดี๋ยวดอลลาร์ให้เบิ่งย้อนหลังจักสองงวดก็แล้วกันเนาะพี่น้องเนาะนะครับ งวดวันที่ 16 พฤษภาคมนะครับ 16 พฤษภาคม พระอาจารย์วัดป่าให้มานะครับ เป็นเลขชุดเลขตารางนะครับ ตัวจับคู่นำนะครับผม เลขตารางของพระอาจารย์นะครับ น่าสนใจพี่น้องนะครับ นี่ครับผม คล้ายๆว่าเป็นชุดมาครบ เอามาจับคู่ใส่กันนะครับ แต่พระอาจารย์ที่จับคู่ให้ตามสูตรคำนวณนะครับ หน่อยคู่หน่อยชุดพี่น้องนะครับ มีประมาณ 7-8 คู่นี่แหละนะครับ งวดวันที่ 16 พฤษภาคมนะครับ ก็ออก 690 ล่าง 60 นะครับ ก็เข้าที่ 90 นะพี่น้องเนาะนะครับ ชุดมาครบเข้าตามตัวเลยนะครับผม อันนี้เป็นงวด 16 พฤษภาคมนะครับ แล้วก็งวดล่าสุดมื้อวานมื้อก่อนนี่พี่น้องนะครับ งวดวันที่ 1 มิถุนายนนะครับ ชุดมาครบของพระอาจารย์นะครับผม ก็เข้าที่ 42 นะครับผม แต่ตัวจับคู่ที่พระอาจารย์จับคู่ให้บ่เข้านะพี่น้องนะครับ อันนี้เป็นงวดวันที่ 1 มิถุนายนที่ผ่านมาหลุดไปนะครับ เดี๋ยวเฮาสิมาเบิ่งงวดล่าสุดกันเลยนะครับ บ่ว่าสิเข้าหรือบ่เข้านะครับ ทางทีมงานก็จะเอามานำเสนอให้พี่ให้น้องให้ท่านผู้ชมได้เบิ่งได้ชมกันคือเก่านะครับ บางท่านอาจจะรอติดตามอยู่นะครับผม คันมักคันชอบเฮาก็จั่งเอาไปพิจารณาในการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงนะครับ คันบ่มักบ่ชอบเฮาก็เบิ่งเป็นแนวทางไปก่อนเนาะพี่น้องเนาะนะครับ เอา เดี๋ยวดอลลาร์สิขึ้นหน้าจอให้เบิ่งนะครับ ลายมือของพระอาจารย์วัดป่านะครับ นี่ครับผม ตัวเลขแนวทางนี้ดอลลาร์ก็ได้มาจากทางทีมงานนะครับ กรุณานำส่งมาให้ เดี๋ยวสิลองให้เบิ่งไปนำกันเนาะพี่น้องเนาะนะครับ บ่ต้องเสียเวลากันโดน ลืมเอากระดาษขึ้นมา 16 นะครับ มิถุนายนนะครับ มิ ย 2567 นะครับ เลขชุดเลขตารางนะครับ มี 1 ครับ มี 8 ครับ มี 5 มี 2 มี 9 มี 6 แล้วก็มี 3 พี่น้อง อันนี้เป็นเลขชุดเลขตารางนะครับผม ชุด 3 ตัวนะครับ ชุด 3 ตัวก็มี 1 8 5 นะครับ 9 6 3 นะครับผม แล้วก็ 1 9 8 อันนี้เป็นชุด 3 ตัวพี่น้องนะครับ ชุด 2 ตัวนะครับ มี 9 1 9 8 นะครับผม 6 3 นะครับ 9 2 แล้วก็ 5 3 พระอาจารย์จะเอาตัวที่มีอยู่ในชุดตารางนะครับ มาจับคู่ตามสูตรคำนวณนะครับ ที่เป็นชุดคัดนะครับผม ก็จะเหลือประมาณ 8 ถึง 10 คู่นะครับ 1 8 1 5 8 5 6 5 9 6 นะครับ มีทั้งหมด 10 ชุดพี่น้องนะครับผม พระอาจารย์วัดป่า ก็มีเข้ามีหลุดคือกันนะครับพี่น้อง นี่ครับ ตัวเลขแนวทางของพระอาจารย์วัดป่า งวดวันที่ 16 มิถุนายน พ.ศ. 2567 พี่น้องนะครับ เลขตารางก็มี 1 มี 8 มี 5 มี 2 มี 9 มี 6 มี 3 นะครับ ทั้งหมดมีอยู่ 7 โตนะครับผม แล้วก็ชุด 3 ตัวที่พระอาจารย์ให้มานะครับผม จับคู่ให้มี 185 นะครับ 963 198 นะครับ ชุด 2 ตัวนะครับ 91 98 63 92 53 18 15 85 65 96 นะครับ 10 คู่ 10 ชุดพี่น้อง เป็นชุดเต็มเลยนะครับผม คันผู้ใดอยากฮู้รายละเอียดเพิ่มเติมนะครับ ว่าพระอาจารย์คุยหยังกับทีมงานแน่นะครับ สามารถเข้าไปติดตามรับชมได้ทางทีมงานที่ไปถ่ายทำเนาะพี่น้องเนาะนะครับ บ่ว่าจะเป็นช่องแม่หมูพาโชค บ่าวเฒ่าชาแนลนะครับ ดอลลาร์ก็ได้เพียงตัวเลขแนวทางเท่านั้นนะครับ มานำเสนอให้พี่ให้น้องให้ท่านผู้ชมได้เบิ่งได้ชมกันนะครับ อาจจะบ่มีรายละเอียดหลายนะครับ คันผู้ใดอยากเบิ่งตัวเลขแบบเร็วๆไวๆ ก็สามารถเข้ามาติดตามรับชมทางช่องดอลลาร์ชาแนลได้อีกหนึ่งช่องทางพี่น้องนะครับผม ต้องขอบพระคุณทางทีมงานนะครับ ที่ส่งนำตัวเลขแนวทางมาให้กับดอลลาร์ชาแนล เอามาฝาก FC ทางช่องเนาะพี่น้องเนาะนะครับ แล้วก็กราบสาธุพระอาจารย์วัดป่านะครับ ที่แบ่งปันตัวเลขแนวทางดีๆ เด็ดๆ ให้กับ FC ให้กับญาติโยมพี่น้องนะครับ แล้วก็ขอบพระคุณ FC ทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟัง ให้การสนับสนุนในการรับชมคลิปพี่น้องนะครับ ขอให้ทุกท่านโชคดี เฮงๆ รวยๆ นะครับ สุขภาพร่างกายแข็งแรง อย่าเจ็บอย่าจนเด้อพี่น้องนะครับ ถ้ามักถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจนำ ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ เพื่อที่สิบ่ได้พลาดชมคลิปใหม่ๆ แนวทางดีๆ เด็ดๆ จากทางช่องนะครับผม แล้วก็อย่าลืมรอติดตามรับชมคลิปหน้า ว่าดอลลาร์จะมีตัวเลขแนวทางจากสำนักใด มานำเสนอให้พี่ให้น้อง ให้ท่านผู้ชมได้เบิ่งได้ชมกันนะครับผม แคปหน้าจอไว้เลยนะครับ แล้วพบแล้วพ้อกันใหม่ในคลิปต่อไป สวัสดีครับ